ได๋ ไดอาน่า เล่าหมดเปลือก แม้จะดูใจร้าย แต่นี่คือเหตุการณ์จริง แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ร้องไห้เสียน้ำตาทุกๆวัน หลังต้องเห็นผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตคาสายวันละหลายๆรอบเลยล่ะค่ะ สำหรับสาวได๋ ไดอาน่า จงจินตนาการ เรียกได้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้เพิ่มขึ้นทุกวัน ทำให้ล่าสุดสาวได๋ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ หากเป็นเวลาปกติคงจะดูใจร้าย แต่นี่คือความจริง ตอนนี้ทุกคนต้องสตรอง ต้องช่วยตัวเองกันก่อนนะคะ เตียงไม่มีค่ะ ยังไงก็ไม่มี ก่อนหน้ามีผู้ติดเชื้อหลักพัน ก็ไม่มีอยู่แล้ว ตอนนี้หลักหมื่น สมมุติเราเสริมเตียง เพิ่มเตียงยังไงคุณหมอและพยาบาลก็มีเท่าเดิม Home Isolation กักตัว รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ ทานยาตามอาการ คอยหมั่นดูและวัดค่าออกซิเจนของตัวเอง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ หรือ แอท หนึ่งหกหกแปด ดอท อาร์ อี จี เพื่อขอยานะคะ ตอนนี้ทุกคืนเจอคนออกซิเจน drop แปดสิบ เจ็ดสิบ ก็ต้องให้ออกซิเจนอยู่บ้านในขณะที่ออกซิเจน ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ก็พยายามส่งทีมไปดูแลและดันออกซิเจนขึ้นเพื่อประทังและให้เวลาทีมงานเราต้องรอดในการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอยาต้านไวรัส ซึ่งไม่สามารถให้ได้ในกรณีที่อาการไม่หนัก ขอเตียงไม่ได้จริงๆค่ะ ใครมีช่วยบอกหน่อยนะคะ จะรีบโทรไปให้เลย ขอยาสามัญตามอาการ ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทร ขอยาต้านไวรัส ต้องลงทะเบียนและให้หมอสั่งจ่าย สงครามโรคครั้งนี้มันลุยเราไม่หยุด เราอย่ายอมมันนะคะ กินยาค่ะ สู้กับมันค่ะ บางคนถ่ายไม่หยุด อาเจียนไม่หยุด แล้วไม่ยอมทานข้าว ญาติต้องมานั่งให้กำลังใจแล้วเชียร์ให้จิบๆไปเรื่อยๆนะคะ หากคุณหมอจ่ายยาก็ต้องกินตามที่คุณหมอเขียนนะคะ ตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกคนกำลังช่วยกันอยู่ สุดความสามารถ แต่ละเคสเยอะจริงๆ ล้นจริงๆ เข้าใจผู้ป่วย เข้าใจญาติทุกคนว่าเดือดร้อน และสับสนไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ถ้าหนทางเดียวตอนนี้คือดูแลตัวเอง เราก็ทำให้ดีที่สุด ช่วยกันและกันให้มากที่สุด สถานการณ์มันหนักจริงๆ แฮชแท็ก เราต้องรอด ปลอแต่หากไม่ไหวแล้วจริงๆ บางทีการที่เราได้อยู่กับพ่อแม่เราในห้วงเวลาสุดท้ายก็ดีกว่าการจากกันไปโดยไม่ได้บอกลา เพราะนี่คือความจริง และขอส่งความปรารถนาดีให้กับทุกคนที่ฟังคลิปนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ให้รอดปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะ